สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดู random ของคนวันอาทิตย์ว่าไว้ เราจะมาดู random ของคนวันอาทิตย์ว่าพี่พระจันทร์จะให้พรอะไร พี่พระจันทร์จะให้พรอะไร ตอนนี้ชีวิตอาจจะมีความมืดมนนะคะ อาจจะอ่านยังเห็นแสงสว่างไม่พอแต่หลังจากนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ใช้คำว่าชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันอาจจะกระเทาะอะไรบางอย่างออก อาจจะกระเทาะอะไรบางอย่างออกนะคะนะจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงแบบว่าแบบดีมากอะ่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อารมณ์จะเหมือนเปลี่ยนชีวิตใหม่ คิดใหม่ทำใหม่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบคิดใหม่ทำใหม่อะไรใหม่ ๆ จะมีเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะคะนะ ให้คุณตั้งจิตตั้งใจ ให้คุณตั้งจิตตั้งใจให้ดี เลือกให้ดีนะคะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีเลือกให้ดีนะโฟกัสให้ดีนะคะ ชีวิตใหม่ที่คุณต้องการกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ มันเป็นการแบบอารมณ์เหมือนเปลี่ยนชีวิตคุณนะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ ขอให้คุณได้รับสิ่งนั้น ขอให้คุณสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาโดยเร็ววันนะคะนะหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ